ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Hamby Bear นะครับ หลังจากที่ผมพาทุกคนไปรู้จักกับด่านยอดนิยมอย่าง Level Fun กันไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับขั้วตรงข้ามของความสนุกสนานอย่าง Party Poopers และสงครามครั้งสำคัญใน Backrooms อย่าง The Fun Wars กันบ้าง และเพื่ออรรถรสในการดูคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรก แนะนำให้ไปดูกันก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเจ้า Party Poopers กันเนี่ย ผมขอพูดถึงสถานที่สำคัญของเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังกันก่อน ซึ่งสถานที่นี้เป็นที่ที่จุดชนวนความโกลาหล และจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ ด่านที่ ห้าสิบสอง Marshal David High ครับ ด่านที่ ห้าสิบสอง Marshal David High มีลักษณะคล้ายโรงเรียนขนาดใหญ่มากมาย ซึ่งชื่อของโรงเรียนต่างๆ ก็ถูกตั้งตามผู้พเนจรที่มีชื่อว่า Marshal David จากข้อมูลในหน้าหนังสือพิมพ์ทำให้เราทราบว่า Marshal คือผู้พเนจรที่เผลอ noclip เข้ามายัง Backrooms เมื่ออายุ สิบสอง ปี และต่อมานะครับเขาได้เข้าร่วมกับกลุ่มเม็กเมื่ออายุ สิบเก้า ปี มาเชลเป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้พเนจรว่าเป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตผู้คนมากมาย ค้นพบด่านต่างๆอีกหลายด่าน รวมไปถึงด่าน Promised Land อีกทั้งยังช่วยเหลือผู้พเนจรภายในด่านอันตรายต่างๆอีก และเมื่อมาเชลมีอายุประมาณ หกสิบเก้า ปี เขาได้เสียสละตนเองเพื่อช่วยชีวิตผู้คนนับร้อย จากเหล่า Entity ปริศนา นับเป็นการเสียสละครั้งสุดท้ายในชีวิตของมาเชลครับ ด้านในของโรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ยจะมีลักษณะเป็นโถงทางเดินในโรงเรียนที่ทอดยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตามทางเดินจะประกอบไปด้วยตู้ล็อกเกอร์มากมาย ซึ่งในบางครั้งตู้พวกนี้มันก็จะ noclip ทะลุกันเองด้วยนะ โดยที่ตู้ล็อกเกอร์แต่ละตู้เนี่ยจะมีสิ่งของที่แตกต่างกันออกไปอยู่ภายในครับ ให้ทายว่ายกตัวอย่างเช่นอะไร ใช่แล้วครับ แน่นอนว่ามันต้องมีน้ำอัลมอนด์ แต่ยังไงก็ตามนะ ตู้ล็อกเกอร์บางตู้เนี่ยอาจจะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับตู้เหล่านั้นด้วย ตัวอย่างเช่น หากคุณเปิดประตูตู้ล็อกเกอร์สีแดง คุณจะถูกพ่นใส่ด้วย liquid paint จำนวนมาก หรือการเปิดตู้สีเหลืองจะทำให้โถงทางเดินท่วมท้นไปด้วยน้ำอัลมอนด์ และการเปิดประตูสีดำจะทำให้ไฟของโถงทางเดินดับลง และการเปิดตู้สีน้ำเงินจะพาคุณไปยังด่านที่ สี่สิบสาม ได้ครับ นอกจากโถงทางเดินแล้วเนี่ยก็ยังมีห้องเรียนต่างๆอีกด้วยนะ แต่ว่าห้องเรียนของด่านนี้จะค่อนข้างเล็ก ประกอบไปด้วยโต๊ะและเก้าอี้เพียง สิบถึงสิบห้า ชุดเท่านั้น ถึงแม้ว่าห้องเรียนส่วนใหญ่จะว่างเปล่า แต่ในบางห้องก็อาจจะพบเจอกับสิ่งของต่างๆได้ เช่นน้ำอัลมอนด์ ดินสอ สมุดจด และในบางครั้งก็อาจจะมีปืน มีด และขวานด้วยนะ ที่กำแพงของห้องเรียนตรงข้ามกับโต๊ะจะมีกระดานดำติดอยู่ ส่วนใหญ่แล้วกระดานเหล่านี้จะว่างเปล่าครับ แต่มันก็จะมีบางกระดานที่จะมีโจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนและตัวเลขที่ยืดยาวเขียนอยู่ ซึ่งคุณสามารถลบมันออกและเขียนทับได้โดยไม่เกิดผลอะไรครับ กระดานดำเหล่านี้ถูกใช้เป็นป้ายบอกทางออกจากด่านที่ ห้าสิบสอง หรือบอกทางไปยังด่านหน้าต่างๆภายในด่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้นะ ด่านที่ ห้าสิบสอง ก็ยังมีโซนต่างๆมากมาย แต่ผมจะขอพูดโซนที่สำคัญอย่างเดียวแล้วกันนะครับ โซนด่านที่ สิบเอ็ด โซนด่านที่ สิบเอ็ด นะครับ จะประกอบไปด้วยโรงเรียน สองร้อย แห่งที่อยู่ติดกัน และจะมีลักษณะคล้ายกันทุกแห่งเลย ผนังของโซนนี้จะมีสีขาว และตู้ล็อกเกอร์ส่วนใหญ่จะมีสีแทน ซึ่งหากคุณเปิดตู้เหล่านี้จะทำให้ cashew water หรือน้ำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไหลออกมาติดมือของคุณ ซึ่งก็จะดึงดูดเหล่า Entity ที่อยู่รอบๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะ โดยที่โรงเรียนทั้ง สองร้อย แห่งในโซนนี้จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ยกเว้นโรงเรียนที่ เก้าสิบสี่ ที่จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ โรงเรียนที่ เก้าสิบสี่ จะมีสีน้ำเงิน และประกอบไปด้วยห้องเรียนเพียงห้องเดียวเท่านั้น ห้องเรียนห้องนี้มีชื่อว่า The Boredom Room หรือห้องแห่งความน่าเบื่อนั่นเอง จากเอกสารที่มีอยู่ก็ทำให้เราทราบว่าห้องนี้คือที่อยู่ของ Entity นามว่า Party Poopers ที่อาศัยอยู่จนถึงช่วง Fun War เหตุการณ์สงครามระหว่าง Partygoers และ Party Poopers ที่ท้ายที่สุดแล้ว ฝั่ง Party Poopers ก็ได้พ่ายแพ้ไป นับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ทั้งฝั่ง Party Poopers และผู้พเนจรที่อาศัยกับพวกมันด้วย และในทุกวันนี้ห้อง The Boredom Room ก็ยังคงอยู่ในสภาพพังทลาย เศษซากคอมพิวเตอร์และหน้าต่างที่พังเละเทะ ถุงนอนเก่าๆ อาหารเน่าๆ และเครื่องดื่มหมดอายุ กระดานของห้องนี้มีประโยคสั้นๆ เขียนด้วย marker สีดำว่า The war is over สงครามได้จบลงแล้ว ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับ Party Poopers เนี่ยมีน้อยมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงเรื่องเล่าหลังจากที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว ขอเล่าเท่าที่มีข้อมูลแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่า Party Poopers เนี่ยเคยเป็น Entity ที่อาศัยอยู่ในด่านที่ ห้าสิบสอง นะ พวกมันนะครับเป็นที่รู้จักกันในเรื่องการเป็นขั้วตรงข้ามกับพวก Partygoers และความรักสงบของพวกมัน และเนื่องด้วยเหตุการณ์ The Fun War Entity ตัวนี้ก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ก็มีข่าวลือนะว่า Party Poopers ที่เหลือรอดเนี่ยก็ได้หลบหนีไปยังด่าน The Promised Land และอาศัยอยู่ที่นั่นครับ Party Poopers จะมีร่างกายคล้ายมนุษย์ สวมใส่เสื้อฮู้ดสีดำ กางเกงยีนส์ และรองเท้าผ้าใบสีดำ โดยที่พวกมันจะคลุมฮู้ดอยู่ตลอดเวลา และปกปิดใบหน้าด้วยหน้ากากหน้าบึ้งสีน้ำเงิน พวกมันปฏิเสธที่จะถอดเสื้อฮู้ดออก ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตาม ทำให้ลักษณะทางกายภาพที่แท้จริงของ Party Pooper ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ และก็คงจะเป็นปริศนาต่อไปตลอดกาล และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Party Pooper นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่อง The Fun War กันบ้างดีกว่า ถ้าใครที่ตาม Backroom มานานเนี่ย คงจะได้ยินคำว่า The Fun War กันมาบ้าง ซึ่งเอาจริงๆแล้วข้อมูลเกี่ยวกับมันเนี่ยก็น้อยมากๆเช่นเดียวกันครับ และตอนนี้เนื้อหาทั้งหมดก็ได้ถูกลบออกไปหมดแล้ว ซึ่งผมจะขอเล่าเท่าที่ผมขุดหามาได้แล้วกันนะครับ The Fun War ครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นความขัดแย้งกันระหว่างสองขั้วตรงข้ามอย่าง Partygoers และ Party Poopers ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่ เราทราบเพียงแค่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในด่านที่ ห้าสิบสอง และจบลงด้วยการที่เหล่า Party Poopers ได้สูญพันธุ์ไปหลังจากจบศึกครั้งนี้ ชัยชนะเป็นของเหล่า Partygoers ครับ ในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการยุยงของเหล่า Partygoers ที่ได้ไปโจมตีด่านหน้าขนาดใหญ่ของกลุ่มเมกในด่านที่เชื่อมต่อกับ Level Fun เข้า นี่เป็นการปะทะกันครั้งแรกของทั้งสองฝ่าย และจากเหตุการณ์นี้ทำให้กลุ่มเมกระดมเสบียงและกำลังพลเพื่อเตรียมต่อสู้กับเหล่า Partygoers โดยคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียง Entity กลุ่มเล็กๆที่จำเป็นจะต้องถูกกำจัดเท่านั้น แต่ด้วยความไม่คุ้นชินกับพลานุภาพของเหล่า Partygoers ทำให้ศึกครั้งนี้จบลงด้วยการบาดเจ็บล้มตายของกลุ่มเมกด่านหน้าที่พังทลายยับเยิน และชัยชนะของเหล่า Partygoers ครับ นอกจากนี้ก็มีคลิปเสียงเหตุการณ์ช่วงที่ Partygoers บุกมายังด่านหน้าของกลุ่มเมกด้วย จะเป็นเรื่องราวของสองนักวิทยาศาสตร์คาร์สันฟรอสและฟินเล่ชาร์ปที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน เมื่อมีตัวตนปริศนาบุกรุกด่านหน้าเข้ามา จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
ในพวกงานเอกสารแบบนี้มันควรจะอยู่แค่ใน front room นะ ขนาดอยู่ต่างไม่แต่ยังหนีไม่พ้นแบบฟอร์มหรือรายงานอะไรพวกนี้เลยฮะ <sighs> เฮ้ออืม
นี่คาสัน นายทำเพลงอะไรอยู่นะ
อ่ะเอ้าว่าไงฟิลลี่ ผมทำเพลงอะไรด้วยเหรอ
นายนี่ยังใจลอยเหมือนเดิมเลยนะ เสียงฮัมมันคล้ายๆเพลง Ring Around the Rosie นะแบบ ช่างมันเถอะ เออค่ะ ช่วงนี้นายได้เช็คค่าความเสถียรของด่านบ้างไหม ดูเหมือนว่าค่ามันจะไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะ
ไม่ได้เช็คเลยแฮะ หรือว่าจะเป็นเพราะ เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เทอร์เนอร์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีผู้บุกรุกน่ะคงจะเป็นทาวหรือไม่ก็ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ในห้องนั้นไว้นะถือไว้ก่อน ฟิน หยิบเก้าอี้หน้ามาให้ที
โอเค
เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน คงไม่มีอะไรหรอก
คงไม่มีอะไรหรอก นายเลือดออกนะ
หืม อ๋อ อืม อืมอืม ไม่ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มี
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
อย่า
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
จากคลิปเสียงนี้ก็คงจะบอกได้ว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนไม่น่ารอดแน่นอน และเสียงฮัมเพลงก็ทำให้เราทราบว่าตัวอะไรที่มันบุกเข้ามากันแน่ และในคลิปเสียงที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องราวต่อจากคลิปแรก เป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มาแวบๆในคลิปแรกแล้ว นั่นก็คือเจมส์เทอร์เนอร์นั่นเอง ระหว่างการบุกรุกนะครับเทอร์เนอร์ได้ประสบพบเจอกับอะไรมาบ้าง ลองไปฟังกันครับ คุณเทอร์เนอร์ใช่ไหมครับ ผมชื่อเอ็ดเวิร์ดและจะเป็นคนที่สัมภาษณ์คุณในวันนี้นะครับ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณอยู่ที่ไหนตอนที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น
ผมอยู่ในห้องยาม กำลังงีบอยู่เพราะเพิ่งหมดกะของผม
แล้วคุณทำอะไรหลังจากที่เสียงสัญญาณดังขึ้นครับ
ก็เหมือนยามทั่วไปที่ทำกันเมื่อมีผู้บุกรุกนั่นแหละ ผมหยิบปืนขึ้นมา และมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุพร้อมกับหน่วยของผม แล้วก็สวดมนต์ภาวนาขอให้มันเป็นแค่เฮาส์
แล้วอะไรที่ทำให้สัญญาณดังขึ้นครับ
<laughs> ตอนที่เราออกไปข้างนอก มันมี รูกลวงที่รั้ว มันฉีกขาดอย่างกับกระดาษทิชชู่เลย แต่ตอนที่เราสำรวจตรงหัวมุมพวกเราก็เห็นมันประมาณยี่สิบตัวกว่าได้ ตัวมันใหญ่มากๆ รูปรูปร่างมันคล้ายๆกับมนุษย์ แต่สีผิวของมันเป็นสีเทาและเหลือง เหมือนกับหนังสัตว์ แต่นายเชื่อฉันไหมบางตัวมันถือลูกโป่งเอาไว้ด้วย แล้วมันแล้วมันก็หันหน้ามาหาพวกเรา และและหน้าของพวกมัน หน้าของพวกมัน เรียบเนียน เหมือนพวกเฟสลิง แต่มันทาสีหน้าของตัวเองเป็นรอยยิ้มประหลาดประหลาดสีสีมันคล้ายกับเลือดเลย
ไม่ต้องรีบ ค่อยๆพูด
พวกมันวิ่งมาหาเรา เฉือนพวกเราเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดาย มีตัวหนึ่งเข้ามาผมและข่วนผมด้วยมือเขี้ยวของมัน ก่อนที่ผมจะเป่าหัวของมันทิ้ง ตอนนี้ผมยังเจ็บๆอยู่เลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ผมหาที่ซ่อน ผมซ่อนตัวเพราะผมโคตรจะกลัวเลย ผมซ่อนตัวจนพวกคุณมาเจอผมนี่แหละ
หน่วยกำจัด ห้า เอ และบุคลากรทางการแพทย์มาที่ห้องสอบสวนห้าด่วน โรเบิร์ตสัน แดเนียล เยี่ยมมาก ฉันต้องการให้ผู้รอดชีวิตจากการโจมตีด่านหน้าถูกประหารทั้งหมด เผาร่างของพวกเขาซะ และเอาเถ้าถ่านไปทิ้งในด่านที่อาศัยอยู่ไม่ได้
แต่ท่านครับ ผู้รอดชีวิตมี
ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะมีอะไรอยากพูดแดเนียล ทำตามคำสั่งเดี๋ยวนี้ นอกจากว่านายอยากจะให้มีไอ้ตัวประหลาดพวกนี้ยั้วเยี้ยเต็มฐานทัพของพวกเรา
รับทราบครับท่าน
จากการปะทะกันหลายต่อหลายครั้งระหว่างกลุ่ม Mech และเหล่า partygoers ก็ทำให้กลุ่ม Mech ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกมันมากขึ้นภายในเวลาอันสั้น สามปีให้หลังหลังจากสงคราม The Fun War ครั้งที่สอง ก็ได้ก่อกำเนิดปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Blindside ขึ้นมา ซึ่งรายละเอียดของปฏิบัติการก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้นะ แต่ดูจากชื่อแล้วเป็นปฏิบัติการลอบโจมตีแน่นอนครับ ซึ่งหลังจากจบปฏิบัติการนี้ก็ส่งผลให้เหล่า partygoers กว่า เจ็ดร้อย ตัว รวมไปถึง Party Host อีก หนึ่งร้อยสี่ ตัวถูกกำจัด แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของวีรชนกว่า ห้าร้อย นายไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าปฏิบัติการนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้เหล่า partygoers เงียบหายไปกว่า ห้า ปีเลยทีเดียวครับ หก ปีให้หลังหลังจากสงคราม The Fun War ครั้งที่สาม การเอาคืนของเหล่า partygoers ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกมันสามารถสร้างช่องทางเชื่อมต่อระหว่าง Level Fun และ The Hub ได้สำเร็จ แต่ว่ามันจะสร้างช่องทางนี้เพื่ออะไรกัน The Hub นะครับ คือด่านลับที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ และเชื่อมต่อกับด่านต่างๆมากมาย นอกจากนี้ The Hub ยังถือเป็นอาณานิคมที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่ม Mech อีกด้วย และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพวก partygoers ถึงเลือกที่จะสร้างช่องทางเชื่อมต่อพิเศษมาที่ด่านนี้ เหล่า partygoers กว่า ห้าพัน ตัวเข้าปะทะกับกองกำลังของกลุ่ม Mech อย่างที่ไม่ทันตั้งตัว และกองกำลังที่ต่างกันลิบลับ สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปหลังจากการบุกรุก partygoers กว่า หนึ่งพัน ตัวถูกสังหาร เหล่าเจ้าหน้าที่กลุ่มเม็กกว่า หกร้อย นาย รวมไปถึงประชากรกว่า แปดร้อย คน เสียชีวิต และหลังจากนั้นกำลังเสริมจากด่านหน้าและอาณานิคมใกล้เคียง รวมทั้งคณะกรรมการระดับสูงอีกสองคน ก็ได้มาถึงกองกำลังเสริมสามารถขับไล่เหล่า partygoers กลับไปได้ และได้ทำการปิดตายช่องทางมรณะที่พวกมันสร้างขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้กลุ่มเม็กต้องวางมาตรการมากมาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ และจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างกลุ่มเม็กและเหล่า partygoer อีก แต่การโจมตีครั้งที่สี่ก็ทำให้เรารู้ว่าความฉลาดแกมโกง ความอันตราย และขนาดของกองทัพพวกมันมีล้นเหลือขนาดไหน และในตอนนี้มันอาจกำลังวางแผนการใหญ่บางอย่าง เพื่อปิดสงครามหรรษานี้อย่างถาวรก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Fun War รวมไปถึงเหล่า partygoers แล้วก็ partypoopers ที่ผมสามารถหามาปะติดปะต่อกันได้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานกลับไปนะ แต่เรื่องราวของ Level Fun กับเหล่า Partygoers ก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็มี Level Fun กับ Partygoers ในรูปแบบใหม่ออกมาแล้วด้วย ไว้โอกาสหน้าจะหยิบมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วถ้าใครสนใจอยากส่งผลงาน fan art นะ ก็สามารถเข้า Discord HambyBear Community ได้เลยนะครับ ข้างใน Discord ของพวกเราเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เข้ามาพูดคุยเล่นกัน แล้วก็สามารถที่จะส่งงานเขียนรวมถึง fan art ของตัวเองอวดเพื่อนๆได้ด้วยนะ มาพูดคุยกันเยอะนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมดแล้วครับ